ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มทำการแข่งขันแม่ ยกมาเลยครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปิดมา แม่ยังได้ครับลูกนี้ว่ายังไงอุบลบุรีจี้เข้าไปแล้วครับลูกนี้อยู่ที่ด้านขวาลูกนี้ยิงเข้าไปโอ้โห แม่ อุบลโปลีนำเร็วไปเลยครับ ไขว้ลูกนี้อยู่ที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดมาให้ยี่สิบสาม ของศรีสะเกษซิตี้เปิดมาแล้วสามสิบสองว่ายังไงแม่ว่าลูกนี้ แม่ เป็นลูกเปิดเข้ามาของ แม่เป็นลูกสกัดพลาดของผู้เล่นหมายเลขห้าของอุบลโปลี บอลมาที่เปิดมาลูกนี้ว่ายังไงแม่บอลยังทะลุไปถึงหมายเลขสิบหกลูกนี้แม่มัน เฉียดฉิวนิดเดียวครับลูกนี้ ธนโชติสุขอวม ธนโชติสุขอ้วนโบยเลยครับลูกนี้ ตัดได้อยู่ที่ซิตี้ จ่ายทะลุมาเบอร์ยี่สิบของอุบลบุรียังสไลด์ไว้ทัน ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกที่ไม่มีอะไรครับลูกนี้ ตัดบอลมาลูกนี้ ตัดไปนะครับก็จะขอแก้ตัวใหม่นะครับก็
ชูเลอร์เข้าเล่นแทน
นะครับมาชมในสนามกันต่อนะครับ ทางศรีสะเกษซิตี้นั้นนะครับก็จะบุกจาก ศรีสะเกษซิตี้จ่ายบอลมาทะลุได้สวยเลยครับมาที่เบอร์สิบหก จ่ายบอลมาสิบเก้าว่ายังไงโอ้โหเข้าไปแล้วครับ ศรีสะเกษซิตี้ทำประตูขึ้นนำไปแล้วครับ โดยผู้เล่นหมายเลขสิบเก้า สอง พิสิทธิ์โพพันธ์ครับทำประตูขึ้นนำไปแล้วครับ
ผู้ที่ทำประตูให้กับทีมศรีสะเกษซิตี้ได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสิบเก้าพิสิทธิ์โพพันธ์
หมายเลขยี่สิบเจ็ดยิงเลยครับลูกนี้แม่ นิดเดียวครับ บอลหลุดถัก โดนมือผู้รักษาประตูปัดได้ เป็นลูกคอร์เนอร์ของศรีสะเกษซิตี้ครับ บอลยังยีอยู่ที่สามสิบหกของศรีสะเกษเปิดเข้ามาเสาสองลูกนี้โอ้โห เป็นเซนเตอร์ครับแต่แอบมาตอนไหนไม่รู้ครับ ทำประตูขึ้นนำไปแล้วครับสามประตูต่อหนึ่ง สาม รพัฒน์พลสด บอลยังอยู่ที่หน้าประตูของศรีสะเกษซิตี้ว่ายังไงลูกนี้ผู้ตัดสินให้เป็น จังหวะจุดโทษไปเลยครับ ลูกนี้ จี้เข้าไปแล้ว เป็นลูก ลูกนี้ โอ้โห ถามว่ายิงดีไหมครับยิงดีครับแต่ผู้รักษาประตูดีกว่าครับตอนนี้ของศรีสะเกษซิตี้ เปิดมา เกือบสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องครับ บอลโชคดีที่ยังหลุดเข้า แล้วผู้ตัดสินให้สัญญาณหมดเวลาทำการแข่งขันครับผลปรากฏว่า